สวัสดีค่ะทุกคน มีใบไม้แบบใหม่มาแล้วนะคะ ใหม่ของเราอาจจะเก่าของคนอื่นก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าเราทำได้ ทำง่ายๆนะ ทำแล้วก็เอาไปใช้งานได้จริงๆนะคะ ชื่อใบอะไรดี ใบไม้แบบโปร่งแล้วกันนะคะ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรดี โอเค เดี๋ยวเราลองมาทำกันเลยค่ะไม่ยากอีกแล้วนะคะ ขึ้นต้นโซ่สิบห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า พอได้สิบห้าแล้วใช่ไหมคะ ก็เว้นไว้สองโซ่นะ หนึ่ง สอง แล้วก็ลงโซ่ที่สามเป็นตัว X นะคะ แล้วก็ตัว T แล้วนอกนั้นก็เป็นตัว F หมดเลยค่ะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งไปเลยค่ะ เป็นตัว F ถักไปจนสุดเลยนะคะ จนสุดปลายโซ่เราเลยค่ะ นี่ค่ะ ส่วนไหมที่จะใช้หรือว่าหัวเข็มขนาดไหนนี่ ก็แล้วแต่ที่ทุกคนถนัดเลยนะคะ ถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นเลยค่ะ แต่อาจจะต้องเอ่อปรับนิดนึงว่าเพิ่ม ถ้ามันหลวมไปมันแน่นไปก็ ก็เพิ่ม เพิ่มหลักเอานะคะเล็กๆมันก็จะจับยากนิดนึง นี่ค่ะ อีกอันนึงได้เนาะ อันนี้ก็เป็นตัว T เลยนะคะ ดึงเป็นตัว T แล้วก็โซ่สามค่ะ แล้วก็ลง X ตรงนี้นะคะ ลง X อีกอันถัดมาค่ะ อ่า ทีนี้เราก็จะใช้โซ่หกนะคะ หนึ่ง สอง เดี๋ยวซ่อนปลายไหมไปด้วยเลยดีกว่านะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และหกนะคะ ซ่อนปลายไหมไปด้วย เก็บไปด้วยเลย แล้วก็ลงประมาณตรงนี้นะ ไม่ต้องนับอะค่ะ หนึ่ง ทำตัว x นะคะ x หนึ่ง x สอง x ที่สาม แล้วก็ต่อด้วยโซ่สอง พลิกกลับมา โซ่สามก็ได้นะ ปุ่มใหญ่สวยดี โซ่สามค่ะ แล้วก็พลิกกลับ และตรงนี้ก็ C ติดกันเลยค่ะ เป็นปุ่ม นี่นะคะ ปุ่มนี้นะ เนี่ย เนี่ย หรือจะใช้โซ่สองก็ได้ โซ่สามก็ได้ แล้วก็ X มาค่ะ X หนึ่ง X สอง พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง เป็นตัว T ลงในนี้นะคะ แล้วก็ F ให้เต็มเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้อย่างนี้แล้วเราก็ X ตรงนี้ ตรงโซ่สามที่เราเว้นทำไว้สองครั้งนะคะ แล้วก็โซ่สามอีกค่ะ แล้วก็ X X สองครั้งในช่องเดิม แล้วก็โซ่หก สี่ ห้า หก ลงตรงนี้นะคะ ให้มันดูลดหลั่นกันลงมานิดนึงอะค่ะ แล้วก็ X สอง สามครั้งตรงนี้ อ่า โซ่สาม พลิกกลับมาแล้วก็ C ติดกัน นี่ค่ะ แล้วก็ X ตรงนี้ หนึ่ง สอง อ่ะ แล้วก็ตัว T เลยค่ะ ไปต่อเลยเป็นตัว F ใส่ให้เต็มเลยค่ะ ก็จะได้ประมาณแปดครั้ง แต่ถ้าเราไม่นับก็ไม่เป็นไรอีกแหละ เราก็ใส่ให้มันเต็มก็ดู ดูว่าความสวยงามมัน มันพอดีไหม ถ้ามันเกินไปแล้วก็ต้องลดลงนะ แต่ถ้ามันขาดเราก็เติมลงไปค่ะ มันบางทีมันก็ไม่ได้เป็นกฎตายตัวอะไรนะคะ เราก็ดูด้วยสายตาของเราก็ได้ ตามความชอบของเราเลยค่ะ บางทีเราอาจจะใส่มากกว่าตัวอย่างที่สาธิตนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยเราจัดระเบียบนิดนึง พอจัดดึงๆเข้ามาแล้วเพื่อให้ด้านนี้มันโค้งๆนิดนึงนะคะ เวลาออกมามันก็จะสวยงาม เทคนิคนิดๆหน่อยๆอะค่ะ อ่า แล้วก็ X สองครั้งตรงนี้ค่ะ ตรงโซ่สามที่เราทำไว้นะคะ ต่อไปโซ่สามอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ X สองครั้ง เนี่ย เนี่ยค่ะ นะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อด้วยโซ่แปดค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด และแปด อ่า ลงตรงนี้เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ X X ไป อ่า โซ่สาม พลิกกลับค่ะ ตัว C ติดกันมาเลยค่ะ X แล้วก็ X แล้วก็ตัว T ทีนี้ก็ใส่ไปให้เต็ม ก็ประมาณสิบครั้ง เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า รู้สึกมันน้อยไป เราก็เติมลงไปอีกก็ได้ ไม่ผิด x สองครั้ง x ลงตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ นะ ต่อด้วยโซ่สองเลยค่ะ เอ้ยโซ่สามค่ะ โทษที แล้วก็ลงตรงนี้ สอง x แล้วก็โซ่แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่ค่ะ x หนึ่ง x สอง และสาม หนึ่ง สอง สาม ทำปุ่มนะคะ พลิกกลับ พลิกกลับแล้วก็ C เป็นปุ่มตรงนี้ค่ะ ไม่ยากอีกแล้วค่ะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว T แล้วก็ใส่ตัว F นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็น ใบไม้แบบโปร่ง มีปุ่ม เรียกไงดีอะ เรียก นึกไม่ออก นึกชื่อไม่ออกว่าจะเหมือนใบอะไรนะ ใส่ให้เต็มนะคะ จัดระเบียบนิดนึง จัดได้แล้วเราก็เติม ตรงด้านที่เราจะใส่ตัว ตัว ตัว F ตรงนี้นะคะ เราไม่นับก็ได้ค่ะ เราก็จะจัดระเบียบให้มันดูสวยงามตามความพอใจของเราเลยค่ะ เนี่ย เนี่ยนะคะ อ่า โซ่สอง เราใกล้เสร็จแล้วนะ เอ้ย โซ่สามค่ะ แล้วก็ สอง x ตรงนี้ ตรงนี้เราจะใช้โซ่ โซ่สิบแล้วนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยค่ะ หรือจะใช้โซ่เก้าก็ได้ แต่อันนี้ลองทำโซ่สิบแล้วกันอ่ะ หก แปด และสิบ จะมากกว่านี้จะน้อยกว่านี้ก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ มันก็ไม่ได้มีกฎตายตัว ไม่ได้มีกฎข้อบังคับอะไร มัน มันก็ขึ้นอยู่ที่ความพอใจของเรา ที่เราจะจัดแต่งทรงเขาให้ออกมาเป็นแบบไหนอะค่ะ อันนี้เราก็ใส่ไปให้เต็มเลยค่ะ ใกล้แล้วนะคะ ใกล้เสร็จแล้ว นี่ค่ะ จัดระเบียบนะคะ อ่า โค้งสวย เติมลงไปค่ะ ให้เต็มเลย นะ เนี่ย ให้เต็มเลย แล้วก็ X สองครั้ง โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม อ่า ทีนี้อันสุดท้ายแล้วนะคะ โซ่สิบค่ะ ลงด้านนี้นะคะ แล้วก็จัดดูว่า ลงตรงไหนมันจะสวยงาม กะเอาด้วยสายตาเราเลยค่ะ เอาที่เราชอบ พลิกกลับมา แล้วก็เป็นตัวสีติดกันเลยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ย อันสุดท้ายแล้วใกล้เสร็จละ เราใส่ให้เต็มเลยนะคะ ในช่องนี้ เนี่ยค่ะ ในช่องโซ่แต่ละช่องโซ่ ถ้าเราจะนับก็ได้ แต่ทีนี้ มันขึ้นอยู่ว่าน้ำหนักของมือของแต่ละคนมัน มันไม่เท่ากัน บางคนดึงแน่นดึงหลวม ดึงตึง หรือว่าเส้นไหมเราอาจจะใช้เบอร์ไม่เท่ากัน มันจะอาจจะออกมาแบบถ้านับแล้วมันจะไม่พอดี อันนั้นก็ ไม่ต้องนับก็ได้นะคะ เราก็ลงไปให้มันเต็มให้ดู แล้วก็เราก็จัดดู ตามความเหมาะสมความสวยงามอะค่ะ เรามองดูด้วยสายตาเราเลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็จะทำก้านนี่นะคะ ทำก้านเราก็จะต่อด้วยโซ่สิบห้า หรือใครจะชอบยาวกว่านั้นก็ได้นะคะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า จะสั้นกว่านี้ก็ได้ ยาวกว่านี้ก็ได้ เราล็อกไหมก่อนนะ เป็นตัว X สองครั้งค่ะ ถัก X สองครั้งตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ถักค่อมทับไปเลยค่ะ ค่อมไปเลย เนี่ย เป็นตัว X ค่อมไปเลยค่ะ ใส่ไปให้เต็ม ค่อม ค่อมโซ่เนี่ยไปเลยนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะบิดบิดงองอของมันเองไปในในตัวเลย มันจะจับลำบากนิดนึงนะคะ ถ้าเรายังเพิ่งเริ่มทำใบแรกๆอ่ะ ก็ช้าหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยวพอใบที่สองที่สามเราก็จะไวขึ้น นะ เอ็กซ์ สอง ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาสี่ติดกันตรงนี้ อ่า แล้วก็ตัดไหมค่ะ อ่า แล้วเวลาตัดไหมแล้วนะคะ เราจะซ่อนปลายไหม อ่า พันมาแล้วก็ดึงกลับหลัง ค่ะ ดึงกลับหลังเพราะว่าเราต้องการโชว์ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราจะดูว่าด้านไหนที่เราโชว์คือด้านนี้ด้านถูกที่เราโชว์นะคะ อ่า ด้านนี้เป็นด้านผิด เราจะดูแกนกลางของมันนี่นะคะ ถึงบานอันที่เราจะโชว์ ทีนี้เราก็จะมัดปลายไหม มัดแล้วก็ซ่อนมันค่ะ เอ่อ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว ใบแบบโปร่งและมีปุ่ม นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการถักใบไม้แบบโปร่งและมีปุ่มนี้นะคะ สวัสดีค่ะ